คิดได้จังได ติ่งหมอลำสาวลั่น บอสบิ๊กดึงน้องเคทมาเพื่อเป็นพยาน ปมคดีที่ดิน ที่ยโสธร สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ในบรรยากาศค่ำคืนที่ผ่านมาคงจะได้เห็นการโพสต์ผ่านสื่อและก็แพลตฟอร์มต่างๆของทีมงานโตเกียวมิวสิกและก็แพลตฟอร์ม ของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในอิริยาบถนะครับที่ น้องสาวแสนสวยอย่างน้องเคทนะครับได้เข้ามากราบขอขมาบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงเรื่องเล่าในอดีตต่างๆนานาอันนั้นเฮากันละไว้ในฐานะที่เฮารู้กันดีนะครับต้นสายปลายเหตุมันเป็นอย่างไรสิ่งที่ยังค้างคาใจกันมันเป็นอย่างไรมื้อนี้นะครับฟ้าเปิดมื้อนี้ปลดล็อกในใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็ให้โอกาสลูกหลานน้องนุ่งอยู่คือเก่าล่ะครับ น้องเขาก็มีความสามารถ นะครับ นั่นก็คือประเด็น ความน่ารักของน้องเคสและก็ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ แต่สิ่งที่จะนำเสนอในคลิปนี้นะครับหลังจากเขาเห็นบรรยากาศความน่ารักความอบอุ่นแล้ว ปรากฏว่านะครับ มีติงนะครับหมอลำสาวเด็กเขาไปเมืองนะครับหน้าเก่าหน้าเดิมขาประจำล่ะครับ ได้เข้ามาคอมเมนต์ สำหรับประเด็นที่น้องเคทมาหาบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วติ่งหมอลำสาวคนนี้ เอาไปโยง เกี่ยวกับปม ประเด็น เรื่องที่ดินนะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ FC ได้เห็นนี่แหละครับ การคอมเมนต์ของ คนคนนี้ เขาบรรยายไว้จังสี่ครับ รู้นะ หวังอะไรในตัวน้อง หาตัวช่วยเรื่องพยาน หรือเปล่า ทั้งปีทั้งศาสตร์บ่เซิน มาเซิร์ก่อนขึ้นศาลสืบพยานพรุ่งนี้ แอบคิดนะผู้ชายคนนี้มันทำได้ทุกอย่าง สำหรับน้องคงไม่คิดหรอกที่ไหนมีงานน้องเขาก็ทำแหละ นี่คือการคอมเมนต์ ของติง หมอลำสาวนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมล่ะครับไอ้ตัวเนี่ยอยากสิบอกจังสี่ครับ การศึกษาคือสิ่งสำคัญครับ ตัวบทกฎหมายเขากระบุ มันมีขั้นมีตอนครับ อันนี้ผมบอกในฐานะผมบ่ฮู้กฎหมายซะทีเดียวนะครับแต่กะ พอรู้ขั้นตอนบ้าง การขึ้นศาลแต่ละคดีเนี่ย ทั้งศาลเขาสินัดพร้อมบ่ว่าจะเป็นทั้งโจทก์ทั้งพยาน เขาต้องมาเอาหลักฐานมาเอาพยานมาจะเอายัดตัวใดที่เอาไผมาเป็นพยาน เพื่อที่จะนัดพร้อมและคุย และก็ส่งต่อศาล ฝ่ายโจทก์มีหลักฐานนั่นจำเลยมีหลักฐานนี่มีพยานนี่ ฝ่ายโจทก์เอาพยานนี่มาเว้านู่นนี่เขาเรียกนัดพร้อมก่อนจะขึ้นวันสืบพยานครับ มื้อนี้แหละครับ บอสบิ๊กไปในฐานะจำเลยนะครับ คดีนี้ มันเป็นการฟ้องแย้งนะครับทั้งหมอลำสาวเขาเป็นโจทก์บอสบิ๊กเป็นจำเลยนะครับ แล้วน้องเคสไม่เกี่ยวอย่างครับ น้องเคสมีความสำคัญอะไรในคดีนี้ครับ น้องเคสณวันนั้นเขายังเป็นเด็กหน่วยอยู่ครับเขาจะรู้เรื่องอะไรกับคดีนี้ ของหน้าของหยังเขาเดีย แล้วที่สำคัญครับ อยู่บ่อยู่สิหาผู้นั้นมาเป็นพยานสิเอาผู้นี้มาเป็นพยานวัดสืบพยาน มันได้บ่ครับ คือจะเอาผู้ใดขึ้นไปเด่นบนศาลกันได้บ่ครับมันบ่แม่นนะครับ อย่างที่ผมบอกมันต้องมีตั้งแต่วันที่เขานัดพร้อมทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยต้องหาหลักฐานหาพยานมาส่งรายชื่อพยานมาส่งหลักฐานมาให้ศาล เพื่อที่จะไปสู่กันบนชั้นศาล นะครับโจทก์ มีสิทธิ์ ที่จะนำเสนออีหยังก็ตามแต่หลักฐานที่คิดว่าตัวเองเป็นคนถูก จำเลยมีหน้าที่หักล้าง ทำลายความน่าเชื่อถือ มันคือการต่อสู้กันบนชั้นศาลครับ ประเทศไทยระบบกล่าวหาครับ ฉะนั้นแล้ว ที่บอกว่า น้องเคสเขามาหาบอสบิ๊กเนี่ยบอสบิ๊กหวังที่จะเอาน้องเคสไปเป็นพยานในคดีปมที่ดินที่จังหวัดยโสธรเนี่ย บ้าหรือเปล่าครับ คิดได้จังไดครับ อย่างที่ผมบอกข้างต้นครับน้องเคสมี ความสำคัญอะไรในคดีนี้ครับ เขามาขอโทษอ้ายชายในวันที่เขาค้างคาใจในอดีตที่ผ่านมา มื้อนั้นเขาขอโทษแต่ฝ่ายหญิง และก็บ่ได้มองหน้าบอสบิ๊กไม่สบตาบอสบิ๊กไม่คุยกับบอสบิ๊กนั่นคือสิ่งที่ค้างคาใจน้องเคสในอดีตครับ กูไปขอขมาแต่ขอแต่กับน้ากับเอื้อยแต่กูคือบ่ขอขมาอ้ายกูนั่นคือสิ่งที่เขาติดอยู่ในใจน้องเคสครับ มื้อนี้น้องมันฮู้ครับ ว่าสิ่งไหนที่จะนำพาความเจริญ มีการมีงาน สร้างการสร้างงาน คันบอสบิ๊กสิซังคนนะครับ เขาฮอดบ่ให้มาเหยียบหลังฮ้านเวทีครับ ก็เพราะบอสบิ๊กเพิ่นเป็นคนบ่คิดอีหยังหลาย เห็นหลายบ่คนบ่ครับ ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อละขอกล่าวล่วงนิดนึงนะครับ ประเด็นน้องคอปเตอร์เห็นบ่ครับแต่กี้น่ะโอ้ยซุมื้อเป็นจั่งใดครับน้องคอปเตอร์น่ารัก มาขอขมา มาขอโทษบอสบิ๊กบอสบิ๊กก็บอกกะฮักกะแพงคือเก่าแล้วก็วิงวอน FC บ่ต้องไปว่าน้องตรงนี้เห็นบ่ครับความน่ารักน้องเคสกับว่าแตกต่างกันครับ เขามีสิ่งที่ค้างคาใจกัน แล้วเอามาโยงเกี่ยวกับคดีที่ดินได้ยังไงครับ นี่คือสิ่งผมงงนะครับ ฉะนั้นแล้ว การจะคอมเมนต์มันต้องมีเหตุมีผล และก็มันไม่แย้งย้อนแย้งในสิ่งที่อยู่ในตัวมันเองนะครับ คุณกล่าวหาเขานะครับ คุณย้ำว่าผู้ชายคนนี้ทำได้ทุกอย่าง คุณกล่าวหาเขานะครับ ว่าจะดึงน้องเคสเนี่ยมาเป็นพยาน ทั้งๆที่มันไม่ใช่ความจริง ผมก็เลยนำเสนอให้ FC ได้เห็นว่า การศึกษาคือสิ่งสำคัญครับ กินปลาหลายๆอย่าสิกินหญ้าที่เขาป้อนให้กินอยู่ซุมื้อซุมื้อเคี่ยวข้าวเคี่ยวให้มันเป็นคำดักนะครับเคี่ยวข้าวเคี่ยวให้มันเป็นคำอย่าเคี่ยวเอื้อง เหมือนงัวเหมือนควายครับ ฝากไว้คิดพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ